ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจชี้ภาษีนำเข้าสหรัฐ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กระทบยอดส่งออกของไทยปี หกแปด มูลค่ากว่า หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แสนล้านบาท พร้อมฉุด จี ดี พี ไทยลดลง ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวิเคราะห์ภาษีสหรัฐ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยได้รับในการแข่งขันระดับภูมิภาค และผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย โดยกลุ่มที่ได้เปรียบไทยคือสิงคโปร์ รองลงมาคือญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ค่ะ ส่วนกลุ่มที่เสียเปรียบมีหลายระดับนะคะ เริ่มจากเวียดนาม ไต้หวัน ศรีลังกา และบังกลาเทศที่ได้รับภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยอินเดียและบรูไน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลาวและเมียนมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือจีนที่เสียเปรียบมากที่สุด โดยอัตราภาษี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสร้างโอกาสให้ไทยสามารถแย่งส่วนแบ่งตลาดจากประเทศเหล่านี้ได้ค่ะ จากการประเมินภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า เดือนที่เหลือของปีนี้คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกไทยกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาทค่ะ สินค้าเสี่ยงสูงคืออุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ ยางและผลิตภัณฑ์ยาง เพราะมีส่วนแบ่งในตลาดสหรัฐสูง และทำให้ จี ดี พี ไทยในปี หกแปด ลดลง ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนผลกระทบต่อ จี ดี พี ในปี หกเก้า อาจรุนแรงมากขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ โดยจะกระทบต่อการส่งออกมูลค่ากว่า สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ดังนั้นจึงมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย หก มาตรการ เช่นช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบ และกระจายตลาดส่งออกค่ะ